สวัสดีครับ เอาใหม่เอาใหม่เลยจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน
ห้า เอาใหม่ห้า
โอ้เคนตะกี้มันกำลังได้
แม่งเอ้ย
ไอ้จังหวะโฟโฟเนี่ยก็เถือกจะเอาใหม่
โอเคมาต่อ
สวัสดีครับทุกคน ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
เอาก็เอาไงโอ้โห BUS อีกแล้ววันนี้
เรามาอยู่กับ BUS ครับ
เพลงใหม่
ไอ้ในที่สุด
อันนี้ในล่าสุดอันนี้ในที่สุดอะเรา
ล่าสุด
ต้องเรียกว่าในที่สุดเราก็
ในที่สุด เราคิดว่าเราน่าจะตามมา
จนทัน
จนทันแล้วแหละครับ
ถ้าลงทันเราก็ตามไปจนทัน
ใช่แต่ถ้า
แต่ถ้าออกเพลงใหม่ก็เดี๋ยวเราตามไม่ทันอีก
เดี๋ยวเราตามต่ออีก
ไม่แต่พอเราจะลงอ่ะเขาก็ลงใหม่หลายเพลง
ก็ใช่ไง
เราก็ตามต่อไง
เราก็ต้องตามต่อให้ทันนะฮะ
นะวันนี้เราอยู่กับ BUS ครับผมเพลงที่มีชื่อว่ากั๊ก
เพลงใหม่ล่าสุดเลยนะลง1
No Status
เดือนที่ผ่านมา
เป็นเพลง OST ซีรีส์ด้วยเนี่ย
ซีรีส์ GELBOYS
GELBOYS สถานะกักใจ
เอ้ย เราเคยเห็นชื่อนี้ในโซเชียลอยู่เหมือนกัน
ไม่แน่ใจใครเล่น GELBOYS
แต่ยังไม่รู้ใครเล่น
เจลบอย
นะครับ
โอเคเราไปฟังเพลงกันดีกว่านะครับผม
เพลงชื่อกักนะ
กักไง
กักไงกักเลย
ไม่ใช่กิ๊กกักนะกักนะ
no status status
เป็น status แบบ no status
ครับผมมาก่อนไปรับชมกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ
นะครับไปลุยกันสำหรับ BUS กัก BUS
BUS กัก no status ปักตักตัก
OST เจลบอยครับ
โอเคเรามาดูกัน
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะ GELBOYS
กระเป๋า
โอ้โหสี่ชุดแม่เจ้าโว้ย
โคตรแบบ
โอ้
โคตรเดินไอเนี่ย
แฟชั่นสุดๆเอา
จีจูกัว เฮ้ย
อย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ
โอ้โหทรงผมแต่ละคนจำแทบไม่ได้
ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้คนในซีรีส์แน่เลย
ไม่ใช่
โอ้โห production
อันนี้นี่น่าจะบัต
วัน แบงคอกป่ะ
เธอกักใจฉันไม่ให้ไปไหน
ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ในสถานะที่ไม่
เฮ้ย เฮ้ย
มีสถานะ
ใช้โดรนเนาะใช้โดรนเยอะมากเลยนี้
รักเราก็มีแค่เรา right now we're doing fine แต่ว่าการใจมันไม่ต้องการ feel oh yeah
เฮ้ย
ไม่ต้องร้อนคอยลุกกันมาเรานั้นพร้อมขอแค่มีที่ไว้
โอ้โห เฮ้ยโห
โคตรแบบ
ผมทรงใหม่อีกแล้ว
โคตรนี่นะโคตรแบบ X Japan นะโคตรแบบ Japan Japan อะ
ฉันจะไปเธอจะมา
เฮ้ยโอ้โหพี่มาร์คสั้นอีกแล้ว
เฮ้ย
สั้นไปเรื่อยๆเลย
น้อยเสียเวลา
สรุปเพลงโดยพี่มาร์ค skinhead มาเลย
skinhead
แค่มีเธอ
เย้สีผมเท่กว่าคอปเปอร์
ใจกันไม่ต้องคิด
เล็บเจลด้วย
Anytime แค่เพียงเธอ
GELBOYS ไง
อ๋อ
เล็บเจลคือเล็บ GELBOYS เหรอ
ไม่รู้
GELBOYS คือเล็บ GELBOYS
ให้เธอเป็นคนสำคัญ
เฮ้ย
ที่ฉันเว้นไว้เท่านั้น
แต่คิดว่าใช่ปะ
ไม่เคยทำกันแบบนี้กับใคร
น่าจะใช่
ที่ไหน เพราะแค่เป็นเธอฉันพร้อมแค่เราเข้าใจก็พอไม่ต้องมีไฟความสัมพันธ์ตอนนี้ที่ฉันไม่ไปไหน
เอ๊ะ นี่ไงคนแสดง เฮ้ย
อยู่ในสถานะที่ไม่มี
จะกักแต่ฉันไม่ให้ไปนะเหรอ
รักเราก็มีแค่เรา right now we're doing fine แต่ว่าการใจจะไม่
จะดูเป็นเล็บเจลจริงๆเกี่ยวกับเล็บเจล เฮ้ย เอา
เอ้ย
เอ้ย
มาแล้ว
ไม่ต้องมาหึงไม่ต้องมาตาม
เอ้ย
feel แฟร์ไม่ต้องคิดแบบคุยกันแบบ chill I don't mind, I don't mind if you see someone else, that's fine, that's fine, 'cause I do it myself.
โคตรเท่
ก็ไม่ผูกมัดไม่บังคับไม่บังคับเขาแค่เราเข้าใจเขาแค่เราไว้ใจไม่กลัวใครมองรู้ว่าใครจะเป็นสบายสบาย
เฮ้ย
free from relationship
ให้เธอเป็นคนสำคัญที่ฉันหวั่นไหวเท่านั้นไม่เคยยอมเป็นแบบนี้กับใครที่ไหน
Relationship
เพราะแค่นั้นเธอฉันรอแค่เราเข้าใจก็พอไม่ต้อง
อืม
define ความสัมพันธ์
ไปไปไป
เฮ้ยโหหมุนได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย เชี่ย
เดี๋ยวนี้เล็บเขาเฟี้ยวกันยังวะ
เฮ้ย
หมุนได้ด้วยเหรอ
เป็น hand spinner เลย
มีสถานะ
อยู่ในห้องเรียนว่างๆไม่ทำอะไรแล้ว
เออก็หมุนเล็บเล่น
Right doing fine แปลว่ากักใจแต่ไม่ต้องกัก feel oh yeah
อ๋อนี่คือคนเล่นซีรีส์เหรอ
น่าจะใช่แหละ
ไม่รู้ฮะ
ไม่งั้นเขาไม่คงไม่ผูกไง
เออน่าจะใช่ปะ
เธอกักที่ฉันไม่ให้ไปไหน
เฮ้ยโห
โอ้
อยู่ในสถานะที่
ย
360
อินสตา 360
มีสถานะ
ครับผม ตัวนี้นะครับหาซื้อได้นะครับ
จริงจริงหรือเค้ก ไปทำเล็บได้ยังพี่
doing fine แปลว่ากักใจแต่ไม่ต้องกัก feel oh yeah
เฮ้ยอ๋อคือทุกคนเต้นอยู่ในกระเป๋า
ไม่มันเหมือนหนังเรื่อง Transformer
เฮ้ยมาไงอีกเนี่ย เฮ้ย
โอ้
โว้วโห
เธอกักใจฉันไม่ให้ไปไหน
เธอกักใจฉันไม่ให้ไปไหน
อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ
กล้องพวกนี้มันเราไปตัดต่อมันตัดต่อไงวะ
เรา right now
ก็
ไอ้รอบๆอ่ะก็ไปอย่างนี้เหรอ
เป็นมาใส่ มันหมุนได้มันเป็นกล้องที่หมุนรอบๆได้
ว้าว
อ๋อเจลบอยสถานะ
Status
อ๋อของไอฉีอี้ครับ
กักใจ
สงสัยต้องไปหาดูซีรีส์แล้ว
ต้องเอาแล้วเอาแล้ว
เพราะมันเกี่ยวอะไรเพราะไม่รู้ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะแต่ที่เห็นแวบๆว่าเป็นของไอฉีอี้
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
เป็นนะครับผม
แล้วก็เราคิดว่าเพลงเนี้ยน่าจะแบบเขียนมาให้ match กับตัวซีรีส์แหละ
เนื้อเรื่อง
เออ
ในตัวเนื้อเรื่องตัวเนื้อหาของซีรีส์เราคิดอย่างนั้นนะ
ราวนะ นะเดี๋ยวเรา
แสดงว่าตัวตีมเรื่องก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยงั้นเหรอหมาย
แกก็ต้องมีกัก
เกี่ยวกับเล็บเจลไหม
ถึงว่าแบบไม่รู้เล็บเจลหรือเปล่าแต่หมายถึงว่าแบบว่า
ความรักแบบกักๆกันอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างนั้นแล้วก็แบบว่าไวท์ก็เป็นไวท์แบบการแต่งตัวแบบเฟี้ยวๆเงี้ยเหรอเป็นแบบเด็กเฟี้ยวๆไม่รู้ว่ามันแค่
ไม่รู้อ่ะ
MV หรือเปล่า
เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้สงสัยเราจะต้องไปดู
ถ้าใครอยากให้ดูก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับสถานะกักใจ
กักกัก สรุปเป็นเรื่อง
เนี่ย
เจลบอย
เกี่ยวกับแบบเขาเปิดร้านเล็บเจล
อืม
ผู้ชายเปิดร้านเล็บเจลอะไรอย่างงี้
แล้วคราวนี้มันกลายเป็นว่า
อืมอืม
เดี๋ยวคิดก่อนนะ
มึงเป็นผู้กำกับปะเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คิดไม่ทันด้วยประเด็นอ่ะ
รอฟังอยู่เลยเนี่ย
ประเด็นคือต้องคิดให้ทันก่อนถึงจะเล่นนะครับ
โอเค
ก็กำลังคิดได้อะมาขัดก่อนนะครับผมโอ้เพลงนี้อย่างที่บอกครับก็ใครจริงอ่ะผมว่าถ้าไปดูซีรีส์ก็จะยิ่งอินนะ
ไป
ถ้าเราได้ดูซีรีส์เราจะยิ่ง
ใช่ใช่
ก็ยิ่ง
ขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อินนะก็ยิ่งอินนะเพราะว่าแบบ
ว่าตอนนี้ที่เราเห็นเลยคือน่าจะมีน้องๆนักแสดงเนาะแล้วก็
มีนักแสดงอยู่4คนน่ะ
น้องๆวงบาสนั่นแหละที่เราเห็นในนั้นใช่
มาเต้นด้วยกันนะครับมาแจมกันนะครับ
แต่เพลงสนุกเพลงสนุกสนาน
เพลงสนุกเพลงสนุกสนาน
เชล
อย่าง
ตาม
บอย
ที่บอกเพลงเราว่าน่าจะ
สไตล์
ทำออกมาได้ match กับซีรีส์แหละ
ถูกต้องครับ
คิดอย่างนั้นคิดอย่างนั้น
นะครับผม
เออ
ใครจะไปหาฟังกันดูนะใครที่เป็นแฟนคลับของ BUS นะครับไม่ได้ดูซีรีส์ไปดูตามดูซีรีส์ด้วยเนาะ
ได้ได้ได้
ครับผม
นะครับผมยังไงก็ลองไปหาดูกันนะครับผมเนาะ
อืม เก๋
โอเค
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ตามคลิปนี้จนจบนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนเราทั้ง3คนขอประทานโทษไว้ด้วยนะครับผมโอ้โหมา
ครับ เจอกันใหม่นะครับกับครั้งหน้านะว่าเราจะมา
ครับ
reaction อะไรกันอีกนะครับติดตามกันให้ดีๆเด้อ
ได้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ